ในคลิปวิดีโอนี้ครับ ถึงเวลาแห่งการรีวิวสุดยอด unit ระดับ Secret ไม่ใช่ Godly กับ PENNYCLOWN ครับผมเพื่อนๆตัวตลกสุดโหดในโหมดอีเวนต์ฮาโลวีนนะครับ บอกเลยว่าเป็นตัวที่มีความสามารถดีมากๆนะครับผมไม่ใช่แค่ status ดีอย่างเดียวเท่านั้นนะเพื่อนๆเขาเป็น Godly ประเภท ultimate นะครับก็คือเราจะต้องอัปเกรดให้ max ก่อนนะครับผมแล้วก็ passive ของเขาเนี่ยจึงจะทำงานนะครับ passive ของเขามันจะเป็นการ float นะครับผม float มอนลอยขึ้นไปนะครับเป็นการ stun นั่นแหละนะครับผมจับมอนมัดไว้กับลูกโป่งนะครับเพื่อนๆ น่ารักมากนะครับเหมือนเพนนี่ไวท์เลย character ของเขาก็เหมือนนะ ไม่รู้ว่าเป็นตัวที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากอิดหรือเปล่านะครับ เพื่อนๆเคยดูเรื่องอิดกันไหม โอเค รู้เรื่องไม่มีใครเคยดูเลยเหรอโอ้โหต้องไปหาดูแล้วไม่ได้นะครับผมให้ดู status ก่อนนะของ PENNYCLOWN เนี่ยเพื่อนๆดู status DPS ครับ damage รัศมีการโจมตีและ cooldown เมื่อนำมาเปรียบเทียบกับ unit ระดับ Secret ของอีเวนต์ฮาโลวีนเมดูซ่าครับเป็นไง ต่างกันทุกช่องครับไม่ว่าจะเป็น DPS Limit Damage รัศมีการโจมตีแล้วก็ cooldown นะครับมันเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ยผู้พัฒนาใส่ผิด status หรือเปล่า ผู้พัฒนาใส่ status สลับกันหรือเปล่านะครับผมเอาแหละเราลองไปดูความสามารถของเขาภายใน map กันเลยครับโหมด Nightmare start มาเลยครับผมเพนนี่ไวท์ครับเพนนี่ไวท์อีกแล้ว PENNYCLOWN ครับเขาใช้เงินในการเรียกออกมาใช้งานอยู่ที่500นะครับเพื่อนๆผมจะวางเขาไว้ตรงนี้นะครับผมและนี่คือ character ของเขาพร้อมกับแอนิเมชันการโจมตีสุดเท่นี่เป็นไงเพื่อนๆเขาใช้เลื่อยฟันนะครับผมมีเสียงเลื่อยด้วยนะแต่ว่าเป็น damage เดียวนะครับผมโอ้โห นี่มันเพนนี่ไวท์หรือว่าเจสันสิงหาต้องสับวะเนี่ย <laughs> ใช้เลื่อยนะครับโอเคเงินที่ใช้ในการอัปเกรดจากเลเวล1ไปเลเวล2อยู่ที่875ครับผมจากเลเวล2ไปเลเวล3 1,250 ครับขอผมฟาร์มเงินแป๊บหนึ่งนะครับ ผมว่าวางตัวฟาร์มเงินก่อนดีกว่า cooldown เขาเร็วมากนะครับในช่วงต้นเกม 0.3 เนี่ยเพื่อนๆเลเวล2เพราะฉะนั้นยากมากนะครับที่มอนจะหลุดเข้าฐานแต่ก็มีบ้างนะเพราะว่า damage เดียวนะครับผมโอเคกดอัปเกรดเป็นเลเวล3เลยนะครับผมจาก3ไป4ใช้เงินในการอัปเกรดอยู่ที่ 1,650 ครับโอเคตัวฟาร์มเงินผมอัพ max แล้วนะครับผมเมื่อกี้ผมอัปเกรดเขาเป็นเลเวล3แล้วนะครับเพื่อนๆเขามี cooldown ที่ดีมากในช่วงต้นเกมเพราะฉะนั้นยากที่มอนจะหลุดเข้าฐานนะครับผมแต่ก็มีบ้างนะครับเพราะว่าเขาเป็น damage เดี่ยวไงจากเลเวล3ไปเลเวล4ใช้เงินในการอัปเกรด 1,650 นะครับกดอัปเกรดเป็นเลเวล4มาครับจาก4ไป5ใช้เงิน 2,000 ครับเพื่อนๆฟาร์มเงินแป๊บหนึ่งนะครับผมโอ้โห เขาฟันมันมากเลยอะทุกคนฟังเสียงเลื่อยดิโอ๊ดโอ๊ดโอ๊ด แล้วก็มีเอฟเฟกต์สายฟ้าด้วยนะครับ ชอบตัวละครแบบนี้จังเลยนะครับผมผู้พัฒนาเขาทำแบบทุกระดับมีเอฟเฟกต์หมดเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นระดับอะไรก็ตามแต่ครับผมเจ๋งมากอะขนาดระดับ epic ยังมีแอนิเมชันการโจมตียังกับระดับ godly อะผมอัปเกรดเป็นเลเวล 5 มาครับ และจาก 5 ไป 6 ใช้เงินในการอัปเกรดอยู่ที่ 2,400 ครับผม กด speed คูณ 2 มาเลยมา ดูสิ ไหวไหม cooldown 0.16 นะครับเลเวล 5 ไหวอยู่ โอ้โหทีเดียวโอ้ยทีเดียวร่วงครับผมเพื่อนๆ สบายแหละแบบนี้ ชิลมากครับ เรากด speed คูณ 2 ได้เลยนะครับผมโอเค ขอเอา speed คูณ 2 ออกแป๊บ เพราะว่าผมต้องการให้เพื่อนๆ เห็นแอนิเมชันการโจมตีแบบชัดเจนนะครับผมเลเวลสุดท้ายเนี่ย ผมกดอัปเกรดเป็นเลเวล 6 มา max แล้ว ทุกคนคอยดูนะครับผม เนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเมื่อกี้นี้ไม่รู้ว่าดูทันกันไหมอ่ะ เพราะว่ามอนก็ตุยเร็วมากนะครับผมแอนิเมชันการโจมตีของเขาอ่ะ มันจะเป็นการผูกมอนไว้กับลูกโป่งลอยขึ้นเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเมื่อสักครู่นี้นะครับผมมันเป็นการ stun นั่นเองครับ แต่ไม่รู้ว่าอยู่ได้กี่วินะ เพราะว่าทุกตัวที่เขาผูกลอยขึ้นเนี่ยเขาตีซ้ำอีกทีนึงก็คือตุยเลยไง เราจะต้องหามอนที่มันถึกกว่านี้นะครับผม แต่ก็ยากอะในแผนที่นี้ ผมอยากให้เพื่อนๆดูตรงนี้นิดนึงครับ ในส่วนของ Status Unit ระดับ Godly ด้วยกันครับ อย่างอากานิเนี่ย เมื่อนำมาเปรียบเทียบกับ pennyclown แล้วนะครับผมในส่วนของ DPS pennyclown มากกว่าครับ แต่ในส่วนของ damage อากานิมากกว่านะครับผมมากกว่าเยอะนะ 6.2K กับ 4.3K เนี่ยเพื่อนๆ แต่ว่าเส้นรัศมีการโจมตีกับ cooldown ของ pennyclown ทำได้ดีกว่ามากนะครับผม ถ้านับกันจริงๆแล้วเพื่อนๆว่า 2 ตัวนี้ตัวไหนดีกว่ากันนะครับผมอากานิเนี่ยเป็น AOE ส่วน pennyclown เป็น damage เดี่ยวนะครับผมแต่ของอากานิ AOE คือจะต้องอัปเกรดให้ max ก่อนครับเขาถึงจะใช้ความสามารถตรงนี้ได้ดีนะครับเพื่อนๆ ผมว่าน่าจะเป็น pennyclown อ่ะ คือ pennyclown เนี่ยเขาสามารถ stun มอนได้นะครับผมแต่อากานิเนี่ยไม่สามารถ stun ได้นะครับ ถ้าเราเจอมอนแบบโหดๆอ่ะ เพื่อนๆคิดเหมือนกันไหมผมว่า pennyclown น่าจะสามารถผูกลูกโป่งแล้วก็ปล่อยให้ลอยขึ้นฟ้าไปได้นะครับผมก็เป็นการซื้อเวลาให้กับทีมของเราได้อีกค่อนข้างเยอะเลยนะครับ แล้วดูเขาตี 0.1 คือตีเร็วมากๆนะครับเพื่อนๆ แต่ก็ต้องบอกว่าอากานิสามารถ craft ได้นะครับผม pennyclown craft ไม่ได้นะครับ ต้องรออัปเดตก่อนนะ ถ้า craft อากานิมาแล้วผมว่าอากานิน่าจะโหดกว่าเยอะครับ แต่ถ้า pennyclown craft ได้ pennyclown ก็โหดกว่าอยู่ดี เพราะว่าเป็นตัวอีเวนต์โอเคสรุปแล้วให้ pennyclown ชนะไปครับ <laughs> ให้ชนะแบบนี้เลยนะครับผม เอ๊ะเพิ่งสังเกตเพื่อนๆ หัวปลาหมึกทำไมเรืองแสงแบบนี้ครับผม เป็นเพราะอะไรอ่ะ เป็นเพราะแสงตรงนี้เหรอ ใช่ป่ะ ถ้าผมมาอยู่ตรงนี้ อ่ะ ใช่จริงด้วยนะครับผม ถ้าเรามาอยู่แบบนี้คือ หัวปลาหมึกจะไม่เรืองแสงนะครับผม แต่พอมาอยู่ตรงนี้ปุ๊บ แล้วเรืองแสงแค่หัวด้วยนะ คือเสื้อกับกางเกงไม่เรืองนะครับ อันนี้แปลกมาก อ๋อ สีขาวด้วย โอเค เก็ตแล้ว น่าจะเป็นสีสะท้อนแสงนะครับผมก็เลยเรืองแสงแบบนี้นะครับ นี่เพื่อนๆดูเพื่อนๆดู เมื่อกี้ เห็นไหมครับ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมดูนะดูนะ ดูนะ ดูดิ อุ้ยผูกลูกโป่งไว้นานมากอะ่ะ แล้วออกมาแบบ เมื่อกี้นี่คือประมาณ 5-6 ตัวนะครับผม เรียงกันเนี่ยคือเขามัดลอยขึ้นฟ้าทุกตัวนะครับ <laughs> โอ้ my god ตันอย่างโหด ดูดิ โอ้ แทบไม่ได้เดินนะครับ เพราะอะไร เพราะว่าลงมาก็เจอแบบลอยขึ้นไปอีกเหมือนเดิมนะครับผม แล้ว cooldown เขาเร็วมาก 0.13 เอ้ย เดี๋ยวนะ ทำไม cooldown ไม่ตรงปกวะ ได้ buff เหรอ เอ้ย ผมก็ลืมดูเพื่อนๆ ผมเอาไป enchant มาหรือเปล่า แต่คิดว่าน่าจะไม่นะครับผม 0.13 เนี่ยคือมันเร็วมากนะครับ เพื่อนๆเห็นไหม ดูตัวนี้ก็ได้นะครับผม ออกมาเป็น 10 ก็โดน 10 ตัวครับ ออกมา100ก็เจอ100ตัวนะครับผม โอ้โห โหดจริงครับ godly ตัวนี้ ผมสงสัยว่าลูกโป่งที่เขาผูกลอยขึ้นไปอ่ะเพื่อนๆ สีอะไรอ่ะ สีชมพูเหรอ หรือว่าสีแดง พอดีว่าบางช่วงก็เห็นเป็นสีแดง บางช่วงก็เห็นเป็นสีชมพูนะครับผม ถ้าเป็นสีแดงเนี่ยเป็นเพราะว่าเขาโจมตีหรือเปล่า แต่สีชมพูก็น่าจะเป็นการสะท้อนแสงของบ้านตรงนี้นะครับผม เลยไม่แน่ใจเลยว่าลูกโป่งที่เขาใช้เนี่ยมันเป็นสีอะไรนะครับ แต่ถ้าได้รับแรงบันดาลใจมาจากเพนนี่ไวท์อ่ะต้องเป็นสีแดงนะครับเพื่อนๆ wave สุดท้ายครับ ยังไม่ได้วางตัวอื่นเพิ่มเลยนะ วางแค่ pennyclown 2ตัวนี้อย่างเดียวเท่านั้นนะครับผม โอ้โห บอสออกมาแล้วนะครับเพื่อนๆคอยดู คือ โหดแบบระดับ secret เลยอ่ะ เนี่ยดูดิ เฮ้ย ตันบอสได้ด้วยนะครับผม <laughs> ดูบอสเห็นไหมบอสที่ลูกโป่ง โหดจริงครับ มันเกินระดับ godly ไปเยอะมาก เป็นตัวที่มีประโยชน์มากนะครับตัวนี้ และทั้งหมดนี้คือรีวิวสุดยอด unit ระดับ godly pennyclown ครับ มีใครโหดกว่านี้ไหมครับผมเพื่อนๆลองคอมเมนต์บอกผมไว้ใต้คลิปนี้ทีนะครับ โอ้โห นี่เป็นระดับ godly ที่ไม่ต้องมีตัวอื่นไป combo อ่ะ วางไปแค่ 2 ตัวคือจบแล้วนะครับผมผ่านได้ทุกด่านครับ ไม่ว่าจะเป็นบอสตัวไหนมานะครับผมเจอผูกลูกโป่ง stun ไว้ได้หมดครับ <laughs> stun ไม่สน hitbox ด้วยนะครับ ตอนแรกผมคิดว่าแต่มีเงื่อนไขนะ ปรากฏว่าไม่มีครับผม แล้ว cooldown เขาดีมากครับ cooldown เขาเร็วแบบสุดๆอ่ะ โอ้ unit ตัวนี้บันเทิงมาก ตัวหยุดจริงๆคือใน map เนี่ยมีอยู่ประมาณ 2-3 ตัวนะครับก่อนหน้านี้ผมเคยบอกเพื่อนๆไปนะครับผมมีเจ้านาฬิกาแล้วก็ไอพินเซตนะครับผมนาฬิกาเนี่ยลืมไปว่ามันเป็น slow มันไม่ได้หยุดแบบ stun นะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วถ้านับ stun จริงๆเนี่ยมีแค่2ตัวนะครับมีแค่ไม่กี่ตัวเอาแบบ stun จริงๆแบบเจ้า pennyclown อ่ะเพื่อนๆก็มีแค่เมดูซ่านะครับเท่าที่ผมนึกออกนะครับผมโอเคคลิปนี้ทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างกับ pennyclown นะครับอย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันได้ไว้ใต้คลิปนะครับและก่อนจะจากกันไปผมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กันด้วยนะครับ